ความสำคัญของจิตทำไมต้องท่องจำจิตเจตสิกรูป ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้โพธิกถา พระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าค้นพบเหตุการสิ้นสุดวัฏฏะ คือจิตเจตสิกรูปจึงจะถึงซึ่งพระอรหัตผล คือพระนิพพาน จิตเจตสิกรูปเป็นเหตุพื้นฐานเป็นเบื้องต้นของการสิกขาธรรม ของพระพุทธเจ้า และจะต้องสิกขาข้อธรรมะให้ละเอียดลึกซึ้ง เป็นคัมภีระ ที่ลุ่มลึกต่อไปตามลำดับขั้น ขั้นต้นที่จำเป็นต้องจำให้ได้คือ จิต121เจตสิก52รูป28จิต121แบ่งเป็น4กลุ่มคือ กามาวจรจิต54รูปาวจรจิต15อรูปาวจรจิต12โลกุตระจิต40ในกามาวจรจิต54มีเพียงญาณสัมปยุตตจิต4เท่านั้น ที่จะเข้าสู่รูปฌานอรูปฌานและโลกุตระฌานได้ เจตสิก52แบ่งเป็น3กลุ่มคือ อัญญสมานาเจตสิก13อกุศลเจตสิก14โสภณเจตสิก25รูป28แบ่งเป็น2กลุ่มคือมหาภูตรูป4อุปาทายรูป24